พิธีกรรมใดจะตัดกรรมแก้กรรมละกรรมให้เราได้ เพราะคนคนนั้นยังไม่รู้จักกรรมที่ถูกต้อง พอโยมมารู้จักกรรมอย่างนี้ที่พระศาสดาอธิบายเรื่องกรรมถูกต้องอย่างนี้ โยมจะเห็นเลยว่าพิธีกรรมทั้งหลายที่เขาทำกันเนี่ย มันไม่ใช่เลย มันห่างไกลความจริงมาก มันไม่ใช่สัจจะ มันไม่ประกอบด้วยประโยชน์ มันไม่ได้ให้ผลจริง ถ้าเราชัดเข้าใจตรงนี้จริงๆ เราจะห่างจากมันเอง 100 โยชน์เลย เราจะไม่อยากเข้าไปข้องเกี่ยว เพราะว่ามันไม่เกิดประโยชน์ <coughs> แต่เพราะเราไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจตรงนี้ เรื่องกรรมตรงนี้ เราจึงยังมีเครื่องรางของขลัง ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยังมีเรื่องการปลุกเสก คิดว่าสิ่งเหล่านี้มีอำนาจดลบันดาลอะไรได้ พระศาสดาปฏิเสธ ถ้าเทวดามีอำนาจ พรหมมีอำนาจดลบันดาลอะไรได้ แล้วใครดลบันดาลพรหมเทวดาให้ไปนรกอีกทีอะ ใครใหญ่กว่าอีกอะ ก็กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมของพรหมของเทวดานั่นแหละ ที่ได้ทำมานะ แล้วมีไหม